ส่องหุ่นริชชี่ อรเณศล่าสุดอยู่ในชุดออกกำลังกาย พร้อมเพรียว แขนขาเล็กมาก หุ่นชวนตะลึง ผอมมาก ไม่เสียชื่อนักกีฬาแบดมินตันกีฬาเยาวชนภาคมีผลงานโดดเด่นคว้ารางวัลชนะเลิศหญิงเดี่ยวภาคเหนือ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีสำหรับริชชี่ อรเณศ ดีคาบาเลส เพราะล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง นั่งพักหลังจากที่ลงแรงตีแบด โดยโพสต์นี้ริชชี่โชว์ทั้งหน้าสดและหุ่นผอมนางแบบสาวสุขภาพดี ไม่ต้องแต่งภาพก็ดูสวยและออร่าสุดๆ โดยโพสต์นี้เธอได้เขียนข้อความว่า ใจเราได้แต่หัวใจบอกให้พัก เอส อาร์ สองร้อย หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ เก่งสวยน่ารักเก่งมากเหนื่อยต้องพัก เอส อาร์ ตั้งสองร้อย พักแล้วหายเหนื่อยก็ลุยต่อนะ เหนื่อยก็พักอากาศร้อนออกกำลังกายให้พอดีนะคะ หายเหนื่อยแล้วไปต่อนะคะ น้องน่ารัก